มาดูกันค่ะ กับความรักที่มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายก่ายกองทะเลาะกันตลอดเนี่ย คุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้เอาไพ่1ใบเป็นคำตอบแล้วนะคะ อันนี้ไปต่อนะคะ อันนี้พอแค่นี้นะคะ ว่าอย่างไหนที่คุณควรจะใช้ในการพิจารณาตัดสินใจไปต่อเป็นไง ไปต่อก็ยังสามารถไปกันได้ อาจจะเป็นความรักของเพศเดียวกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความรักฉันเพื่อนก็ได้ แต่ว่ามันยังมีหนทางข้างหน้าที่สามารถก้าวต่อไปได้ แล้วก็ดูเหมือนว่า เป็นความรักที่แบบไม่ต้องการพิธีการ หรือความรักที่แบบไปได้เรื่อยๆ คบกันฉันเพื่อนสนุกสนานเฮฮา คุณสามารถไปต่อได้นะคะ อันนี้ขี่จักรยานแล้วไปต่อเนี่ย <laughs> มันชัดเจนเลยนะคะ ภาพมันอาจจะมีสีแดงๆ มันอาจจะหมายถึงความเครียดความกังวลความ เวลาเราขี่จักรยานแล้วเจอแบบฟ้าสีหลัวๆอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวอยู่ใช่ไหมคะ มันอาจจะบอกว่าระหว่างทางอาจจะมีปัญหาอุปสรรค แต่คุณสองคนถ้าตราบใดยังอยู่ด้วยกันเกาะเกี่ยวกันไว้ มันก็ไปรอดแน่นอนนะคะอ่ะถ้าพอแค่นี้ล่ะพอแค่นี้ พอแค่นี้คุณก็เป็นอิสระนะสิ คุณก็ไปไหนมาไหนไปเที่ยวตามใจของคุณได้ตลอดเวลา คุณอาจจะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีข้อจำกัดมีข้อบังคับมากมาย เช่นห้ามกลับดึก ห้ามอ้วนห้าม ไม่แต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นพอคุณตัดสินใจเลิกเนี่ยคุณรู้สึกว่าอยากไปไหนก็ไปได้ อยากท่องเที่ยวก็ไปได้ เหมือนมีอิสระหลุดออกจากกรงยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะมันก็จริงอะนะแบบถ้าอยู่ต่อมันก็ยังได้อยู่ด้วยกัน ถ้าพอแค่นี้มันก็มีอิสระแต่คุณสังเกตท้องฟ้าสองคนนะสองใบนะท้องฟ้าสีขาวสดใสสีฟ้าแจ่มค่ะอันนี้ท้องฟ้าสีส้มอย่างที่บอกให้ฟังอะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ถ้าตราบใดยังอยู่ด้วยกันมันก็ไปกันได้เลือกเอากันเองนะคะว่าอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีค่ะ